ครับผมวันนี้ก็มาทดลองปลูกมะม่วงหรือบักม่วงนะครับผม ซึ่งมะม่วงที่ผมจะนำมาเพาะปลูกนะครับผมเป็นมะม่วงน้อย หรือ บักม่วงน้อยบักม่วงบายโบกบักม่วงบ้านบักม่วงกะลอนน้อยนะครับผมแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดจะเรียกไม่เหมือนกันนะครับผมส่วนตัวผมจะเรียกเป็น บักม่วงบ้านนะครับผม ซึ่งผมจะทดลองแบบแกะเปลือกและก็ไม่แกะเปลือกด้านในนะครับผม ส่วนที่ไม่แกะเปลือกก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม แต่ถ้าส่วนที่แกะเปลือกนะครับผมผมก็จะแกะ ออกมาเป็นแบบนี้นะครับผมนี่นะครับผมแกะออกมาอย่างนี้นะครับ นี่นะครับผม โดยนำมะม่วงนะครับผมไปตากแดดผึ่งแดดไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง แดดหรือประมาณ หนึ่งถึงสอง วันนะครับผม และนำมาแกะออกนะครับผม หลังจากเราแกะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมจากนั้นก็นำมาปลูกนะครับผม จากนั้นก็นำลงดินปลูกเลยนะครับผม นี่นะครับผมแบบธรรมดานะครับผม นี่นะครับผมดินปลูกนะครับผม วิธีเสียบนะครับผมก็ให้เสียบในระนาบนี้นะครับผม นี่นะครับผม ซึ่งวันนี้ก็ผมจะทดลอง อย่างละห้าเม็ดนะครับผม นี่นะครับ จากนั้นก็จะเป็น ตัวที่แกะเปลือกนะครับผม นี่นะครับผม เสียบก็จะเสียบระนาบนี้นะครับ จากนั้นก็นำดินนะครับผมมาโรยปิดนะครับ ครับผมประมาณนี้นะครับผม โอเค เสร็จแล้วนะครับผม ครับผมจากนั้นก็ทำการรดน้ำนะครับผมโดยฝั่งซ้ายมือนี้นะครับผมก็จะเป็นแบบอ่าไม่แกะเม็ดนะครับผมฝั่งขวามือก็จะเป็นแบบแกะเม็ดนะครับผม เราก็มาดูกันว่าอ่าตัวไหนจะงอกเร็วกว่าหรือแข็งแรงกว่าหรือจะไม่งอกนะครับผม ส่วนการรดน้ำนี่นะครับผมผมจะรดครั้งเดียวนะครับผมซึ่งผมจะรดน้ำ ครั้งเดียวนะครับผมแล้วก็รอจนกว่ามันจะงอก ขึ้นมานะครับผมประมาณ ห้าถึงสิบ เซนนะครับผมผมถึงจะลดอีกหรือจนกว่าจะ ดินที่ผมปลูกไปมันจะแห้ง หรือถ้าหากเกิดว่ามันแห้งนะครับผมผมก็จะลดเป็นบางครั้งคราวนะครับผมเพื่อไม่ให้มันแห้งนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม สุดท้ายนี้ผมก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่เข้ามาพูดคุยและรับชมคลิปนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งและกดติดตามด้วยนะครับผมถ้ากดแล้วก็ขอขอบพระคุณครับสวัสดีครับผม